สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามีรถเล็กเคคามานำเสนอกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาเจ้า Daihatsu Mira นะวันนี้เรามีมานำเสนอกันแล้วครับแล้วก็ คันนี้เป็นตัวกระบะด้วยนะกระบะแท้ป้ายเขียวนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับใครที่ เล่นเจ้ารถมิล่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตามหา เจ้าคันที่เป็นกระบะนี่แหละครับนะเพราะว่าแต่งออกมาแล้วจะค่อนข้างลงตัวแล้วก็สวยมากนะครับ ปกติแล้วเขาก็จะมีตัวที่ว่าเป็นตู้ด้านหลังนะครับแต่ว่าตัวที่หายากแล้วก็เล่นกันนี่ราคาแพงก็จะเป็นตัวที่เป็นกระบะแท้ป้ายเขียวนี่นะครับนะรายละเอียดคันนี้ เจ้าของนี่บอกว่าเครื่องที่เป็นตัว JB นะครับนะ JL 660cc นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ครับคันนี้ รถอยู่ลาดกระบังนะครับนะรถอยู่ลาดกระบัง ก็ถูกใจยังไงก็สามารถติดต่อเจ้าของรถไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยนะ ผมจะทิ้งลิงก์Facebook เจ้าของรถที่โพสต์ไว้ในกลุ่มไว้ให้นะติดต่อได้โดยตรงเลยครับ ราคาคันนี้เจ้าของก็ตั้งไว้ที่ 165,000 บาทครับ 165,000 บาท บางคนที่ไม่ได้เล่นรถแนวนี้อยู่ก็อาจจะมองว่าแพงครับ นะก็ต้องลองไปศึกษาดูแล้วกันครับรถสภาพ แบบนี้นะครับปกติแล้วรถแบบนี้จะเป็นรถเก่านะถ้าตามอายุงานของเขาแล้วเนี่ยถ้าไปเจอบางคนนี่ชอบจริงๆก็ต้องซื้อซากมานะครับเอารถเก่าแล้วก็มาปั้นใหม่ทำสีใหม่ปะผุใหม่นะครับวางเครื่องใหม่จัดทรงใหม่ต่างๆครับมันก็ค่อนข้างเยอะนะก็ลองคำนวณกันเอาเองแล้วกันครับ ใครที่เป็นสายปั้นก็คงจะรู้นะครับนะค่าทำสีค่าวางเครื่อง นะค่า part ต่างๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆครับกว่าจะทำให้ออกมาสวยวิ่งได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนี่มันใช้งบเท่าไหร่นะครับก็ลองไปคำนวณเอาเองแล้วกันนะครับนะใครเล่นรถแนวนี้อยู่ก็ คง ยังไงล่ะตัดสินใจได้ไม่ยากหรอกครับนะเพราะว่าเขาก็คงจะมีข้อมูลอยู่เบื้องต้นครับแต่อันนี้เราเจอก็นำมาชี้เป้าเอา นำมาชี้เป้าให้ผู้ชมได้เลือกกันเอาแล้วกันนะครับนะก็ดูความเหมาะสมกันนะครับก็แนะนำถูกใจยังไงก็ลองไปลองขับลองเทสดูก่อนด้วยครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับนะเพื่อความสบายใจนะครับนะรถเก่านะครับก็ต้องทำใจเรื่อง การซ่อมบำรุงครับปกตินะครับนะมันจะต้องมีอยู่แล้วนะครับนะจบยากครับนะเพราะว่าเป็น รถเก่านะครับนะมันก็จะอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะก็อันนี้ต้องเผื่องบประมาณไว้บ้างนะครับนะคนที่ชอบ แต่ว่า บางคนเนี่ยชอบแล้วก็เก็บเงินไว้พอดีนะครับนะ สรุปสุดท้ายเวลามีปัญหาภายหลังนี่ก็จอดนะครับนะเพราะว่างบมันพอดีเกินไปนะอันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับนะเล่นรถเก่าก็ต้องเผื่องบประมาณไว้ด้วยครับนะอย่าให้มันติดตัวพอดีนะครับนะ โอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ